แล้วคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย
โอ้
ยังไงบ้างคุณต้น
ตอนนี้มีความสับสนพอสมควรนะ
อ่ายังไงบ้าง
คือสมมุติท่านได้รับทราบว่าคนที่ท่านไปใกล้ชิดด้วยเนี่ย
ครับ
ติดโควิด
อ่า
มันจะมี2ส่วน
ครับ
ส่วนที่1ก็คือถ้าท่านมีอาการไอเจ็บคอถ้ามีอาการปั๊บให้ตรวจ ATK ก่อนเลยทันที
ตรวจปุ๊บเลยมีอาการประมาณนี้ตรวจเลยอ่ะ
ตรวจเดี๋ยวนั้นเลย ถ้าตรวจแล้วเป็น
ครับ
โทรแจ้ง 1330 แล้วประเมินอาการกับคุณหมอ
อืม ครับ
แล้วก็เอาว่าจะรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่ารักษาตัวที่บ้านถ้าตรวจแล้วไม่เป็น ท่านก็ต้องกักตัว
ครับ
ให้ครบ
7 วัน
7 วันแล้วตรวจอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
นะแต่สมมติถ้าท่านสัมผัสเสี่ยงสูง แต่ว่าท่านยังไม่มีอาการ ยังไม่ต้องตรวจนะ แต่ว่าต้องกักตัว
อืม
กักตัวก่อนแล้ววันที่5ก็ตรวจ ATK ครั้งที่1 หรือว่าสมมติกักตัวไป2วันแล้วมีอาการ
อืม
ก็ตรวจ ATK วันที่มีอาการแต่ถ้าไม่มีอาการก็คือวันที่5ค่อยตรวจ
อืม
ATK
ครับ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเดิมถ้าเป็นก็1330โทรแจ้ง
1330
ถ้าไม่เป็นก็กักตัวต่อให้ครบ7วัน
ใช่
และวันที่10ก็ตรวจ ATK
ซ้ำ
ครั้งที่2เพื่อความชัวร์นี่เป็นหลักการสำคัญนะครับ
อืม นะครับก็อย่างที่บอกแล้วเพราะตอนนี้บางคนเนี่ยไม่รู้จะไปไหนไงพอรู้ป่วยก็ไปกองกันอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกก็คือเนี่ยโทรได้นะ1330 โทรไปก่อน
ครับนี่อันนี้เบอร์หลักเลยนะครับ
อ่า